สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับงานทดลองศูนย์หน้าชาวสวีเดนผิวสีนะ Alexander Isak นะฮะของนิวคาสเซิลแล้วก็รวมถึงการทดลองของเพื่อนด้วยนะครับในนิวคาสเซิลทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Data April 2023 นะฮะล่าสุดในข่าวในโลกความจริงผมเห็นข่าวมาแว่วๆว่านิวคาสเซิลต้อง มีโอกาสให้มีการปล่อยตัว Alexander Isak ออกจากทีมรวมถึงไอ้บรูโน่กิมาไลส์ด้วยนะเหมือนนะ ต้องปล่อยเพื่อที่จะไม่โดนทางสมาคมฟุตบอลลงโทษนะเรื่องอะไรบางอย่างนี่แหละน่าจะเป็นเรื่องการเงินนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมทดลองเป็นยังไงนะ มาดูผลงานเดี่ยวๆของ Alexander Isak ก่อนนะครับผมค่าพลังตามนี้นะครับ นี่นะฮะก็อายุไม่เยอะนะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เล่นไปทั้งหมด46เกมนะครับลงไป46เกมนะครับยิงไป30ประตูนะฮะส่งไป8ครั้ง Man of the Match ไป6นะผ่านบอลให้เพื่อนสำเร็จถึง 80% เลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 64% เองนะครับผมจบเรตติ้งที่ 7.93 นะฮะ ก็ไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ไม่มีโทษแบนนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะได้รางวัล เดียวเองนะก็คือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกเดือนแรกเลยนะฮะสิงหาคมนะแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลยนะครับผม ก็ ถือว่าสอบผ่านในระดับหนึ่งนะครับสอบผ่านในระดับหนึ่งค่าตัวพุ่งปีไปถึง 17.75 ล้านปอนด์แล้วนะฮะนี่นะถ้า หานักเตะที่เกรดดีกว่านี้มาช่วยไอแซคนะ ผมคิดว่าไอแซคน่าจะระเบิดฟอร์มได้ดีกว่านี้นะตอนนี้เพื่อนร่วมทีมนี่ยัง แหมเรียกว่า ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะยิ่งเป็นเกมรับด้วยนะนิวคาสเซิลไม่ work เลยนะ <laughs> ประมาณนี้นะก็ ถือว่าเป็นศูนย์หน้าทางเลือกตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ Alexander Isak นะไม่ว่าท่านจะเล่นทีมไหนตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งในการ ซื้อไปเล่น ปั้นประตูให้ทีมของทุกๆท่านได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของนิวคาสเซิลโดยรวมนะฮะนิวคาสเซิลนะ ได้อันดับ6นะพรีเมียร์ลีกนะครับผมด้วยการชนะ19เกมนะเสมอ9แพ้10นะยิงไป72ประตูนะครับเสียไป60ยิงไป74นะฮะเสียไป62นะครับผม ก็ เกือบจะจบที่4ได้อยู่แล้วเชียวนะ เกมสุดท้ายเกมที่38นะไปเยือนแมนซิตี้นะโอ้โหแล้วแมนซิตี้ต้องการ3แต้มด้วยนะผมก็ต้องการ3แต้มเพื่อจะจบที่4นะโอ้โห ก็รู้ผลแล้วรู้ชะตากรรมแล้วแพ้แมนซิตี้ไป 3-0 นะก็เลยจบที่6ไปนะแมนซิตี้ก็เบียดลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปนะครับ ได้อันดับ2ลีกครับนะเข้าชิงกับอาร์เซนอลนะแล้วก็โดนอาร์เซนอลยำใหญ่ไป 4-1 นะครับไอแซคยิงด้วยนะฮะนัดชิงแต่ก็ได้เท่านั้นจริงๆนะฮะสู้ได้นะแต่ยิงไม่เข้านะกองหลังผมรั่วมากเลยนะไม่ใช่กองหลังที่ผู้รักษาประตูรั่วนะเอฟเอคัพรั่วไปตั้งแต่รอบ3แล้วนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับผมก็ จริงๆกับเซฟเนี้ยผมจะทดลองใช้ไอศูนย์หน้าดาวรุ่ง ไมเคิลเอ็นดีวีดีนะเอ็นดีวีนี่นะที่ผมตั้งชื่อของผมเองเนี่ยนะแต่อยู่ทีมชุด R นะ ก็ซื้อมาไม่ได้นะผมมีสัญญามาย้ายมาร่วมทีมอีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้านะครับผมก็เลยกดยกเลิกสัญญาแล้วก็ตามตื้อซื้อมาเลยนะจะทดลองทีเดียวเร็วๆเลยแต่ว่า เอ็นวีดีเนี่ยเอ็นวีนี่ไม่ยอมคุยสัญญานะจนมาถึงช่วงซื้อขายตลาดรอบ2เปิดเดือนมกรานะยอมคุยนะก็ย้ายมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้คุมเดี๋ยวผมจะแยกเซฟอีกเซฟหนึ่งไปคุมต่างหากนะครับผมส่วนเซฟนี้ก็ทดลองไอแซคกับเพื่อนๆในทีมนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เล่นไปในเซฟนี้นะเล่นไปทั้งหมด46 เกมนะครับ46 เกมนะฮะชนะไป 24 เสมอ 10 แพ้ 12 นะยิงไป 91 ประตูนะเสียไป 74 ประตูนะครับซื้อมาตัวเดียวนะก็คืออีไมล์สมิธโลมนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกของอาร์เซนอลนะตอนแรกยืมมานะครับผมนี่นะเดี๋ยว loan in นะเนี่ยผมยืมมาก่อนนะครับยืมมาเล่นก่อนแล้วก็มีข่าวทีมไหนสักทีมเนี่ยยื่นซื้อผมก็เลยยื่นซื้อบ้างนะ <laughs> ไม่อยากเสียนะก็ใช้อยู่อยากใช้ต่อเนื่องเลยก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนยืมไปซื้อมาเลยซื้อขาดมาเลยนะครับผมก็มาดูผลงานดูแท็กติกก่อนนะแท็กติกเดิมนั้นเดิมตามนี้เลยนะครับผลงานในลีกก่อนแล้วกันนะไอแซคนะได้เรตติ้ง 7.67 นะจบที่ 11 นะแล้วก็ไอแซคจบอันดับ 4 ดาวซันโวนะ 23 ประตูนะครับมาไล่เรียงทีละตัวนะที่ดูบราฟกานะครับไม่ได้ใช้งานเลยนะแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะก็ตอบโจทย์ไม่ได้นะนี่นะก็คือลงไป 1 สำรอง 5 นะเสียไป 7 ประตูนะโหช่วยมาก <laughs> ก็เลยไม่ได้ใช้งานเลยนะตัวหลักผู้รักษาประตูก็เป็นนิกโป๊ปนะครับนิกโป๊ปของผมเองนะก็นิกโป๊ปนะลงไป 45 เกมนะครับเสียไปค่อนข้างเยอะนะ 67 ประตูนะครับแต่ว่าจบเรตติ้ง 7.07 หลายๆเกมนิกโป๊ปเนี่ยช่วยทีมไว้ได้เยอะเลยนะแต่ก็หลายๆเกมก็ร่วงเหมือนกันนะก็ผีเข้าผีออกนะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับนิกโป๊ปนะครับเอมิลคราฟนี่ไม่ได้ใช้งานเลยใช้ไป 3 เกมนะตอนแรกอยู่ชุดสำรองนะครับผมมีช่วงหนึ่งที่กองหลังขาดแคลนก็เลยเอาขึ้นมานะแต่ก็ลงไปได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นเองนะครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะลงอีกสักหน่อยน่าจะทำผลงานได้ดีนะนี่ 3 เกม 7.0% ไอ้ 7.0 เรตติ้งนะอ่ะข้ามไปดีกว่านะตัวนี้คือแมตต์ลิชชี่นะครับผมเป็นแบ็คแล้วก็ปีกชาวสกอตแลนด์นะก็ถือว่าเล่นดีระดับหนึ่งเลยนะตอนนี้โดนสเปอร์ดึงไปแล้วนะหมดสัญญานะครับถ้าใครคุมนิวคาสเซิลรีบต่อสัญญาแมตต์ลิชชี่ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะเดี๋ยวจะโดนสเปอร์ดึงไปอย่างผมนะครับผมลงไป 40 เกมนะก็ยิงน้อยนะยิง 2 ส่ง 2 man of match 1นะครับแต่ผ่านบอล 75% นะจบเรตติ้ง 7.42% ก็คือเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมในเกมค่อนข้างเยอะตัวหนึ่งในทีมเลยนะครับผม คีแลนทิเปียนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งของนิวคาสเซิลนะ เป็นตัวเกมรับนะ ลงไป 41 เกมนะ ยิง 2-2-2 เหมือนกันนะครับผม จบเรตติ้ง 7.63 นะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ควบคู่กับเจ้าไอ้แมตต์ลิชชี่นะ แบกเกมรับได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมมีส่วนร่วมที่ดีเลยนะครับผม ค่าพลังก็ โอเคนะ ประมาณเกรด B บวกนะ แดนส์เบอร์นะกองหลังนะครับผม ลงไปน้อยนะ ลงไป 2สำรอง 3 นะครับ ก็ยังไม่ตอบโจทย์อะไรนะ ยัง บอกไม่ได้ว่า ช่วยเกมรับได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะแดนส์เบอร์นะครับผม อายุก็ไม่น้อยแล้ว 31 30 31 แล้วนะครับ จามาลเลวิสนะก็แทบไม่ได้ลงเลยนะครับผมก็ผ่านเลยดีกว่านะ แมตต์ทาร์เก็ตก็เหมือนกันนะแทบไม่ได้ใช้งานนะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนนักเตะนะ ผมจะใช้ตัวไหนตัวนั้นเลยนะครับผมสเวนบอตแมนนะ ตัวนี้ ค่าพลังค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นกองหลังชาวดัชนะ หรือฮอลแลนด์นะ ลงไป 22สำรอง 3 นะครับ Tackling 3.9 เลยนะ เกือบ 4 เลยนะ ผมถือว่าดีทีเดียวเลยนะ แต่ว่าหลายเกมก็รั่วเหมือนกันนะครับผม ก็เรตติ้งจบที่ 7.08 นะยังเล่นได้ไม่สมกับราคาค่าพลังที่เห็นอยู่นะ ก็ต้องให้เวลาสักหน่อยไหมผมคิดว่านะต้องให้เวลาของสเวนบอตแมนสักหน่อยถึงจะระเบิดฟอร์มเกมรับได้ดีกว่านี้นะครับ จามาลัสเซลนะ ลงไป 21 เกมสำรอง 9 นะครับ tackling 2.2 นะถือว่าน้อยนะครับ ผมจบเรตติ้ง 7.13 นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พีเข้าพีออกเหมือนกันนะก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็เป็นนักเตะเกรด B โอ้ผมเรียกว่า B ลบเลยดีกว่านะครับผมจามาลัสเซลนะ ก็เหมาะกับทีมระดับกลางๆนะครับผมไม่น่าจะแบกทีมไหวนะถ้า อยู่ในทีมระดับ ใหญ่ๆนะ ฟาเบนชานะไม่ค่อยได้ลงนะ แล้วก็มีอาการอยากย้ายไปทีมอื่นด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ ก็ลงไปเพียง 9 สำรอง 3 นะครับ tackling 1.5 นะจบเรตติ้งจุด6.92 นะครับ ยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะ มาที่บรูโน่กิมาไรส์นะ ตัวนี้นะเป็นตัวแบกจริงๆเลยนะของนิวคาสเซิลเลยนะ ใช้งานได้ยาวๆด้วยนะครับผม นี่ลงไป 44 เกมนะครับ ยิงไป 7ส่งไป 8 นะครับ แล้วก็ man of the match ไป 4 นะ ผ่านบอลสำเร็จ 77% นะ เข้าบอลสำเร็จ 2.9 ด้วยนะครับผมครองบอล 2.7 นะ แต่ยิงที่ยิงขว้างมากเลย ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 57% 57% นะ แต่เรตติ้งนี่จบสูง 7.89 เลยนะ นี่อีกตัวหนึ่งนะ ห้ามทิ้งเลยนะตัวนี้นะบรูโน่กิมาไรส์นะครับ ผ่านไปนะครับ โจลิงตันนะ ชาวบราซิลอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าผีเข้าผีออกนะ ไม่ค่อยสมราคากับค่าพลังที่เห็นกันนะ นี่นะลงไป38 เกมสำรองไป 2 นะครับ ยิงไป 3 นะ แต่ส่งไป 9 ถือว่าส่งไป เยอะในระดับ 1-1 ระดับ 1-1 คืออะไร man of the match 2นะ ผ่านบอล 73% นะครับผม ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 45% โห ต่ำเตี้ยเลยดินมาก ยิงแบบยิงแจกแฟนบอลเลยนะเรตติ้งจบต่ำเพียงแค่ 6.97 เองนะครับผม ก็ไม่ค่อยสมกับค่าพลังที่เห็นตามนั้นเลยนะก็ไม่รู้ว่าต้องให้เวลาเขาอีกหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือว่าผม จับยืนตำแหน่งผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า ผมให้ยืนมิดฟิลด์ตัวกลางกับกองหน้าตัวต่ำนะสลับกันไปมานะครับ ชอนลองสตาร์นะค่าพลังไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะแล้วก็ลงไปค่อยเยอะด้วยนะครับลงไป 10 สำรอง1นะฮะยิงไป 1 ส่งไป 2 นะครับ จบเรตติ้ง 6.91 นะครับก็ยังตอบอะไรได้ไม่มากนะน่าจะ เหมาะกับทีมระดับดิวิชั่น1มากกว่านะชอนลองสตาร์นะฮะ ต่อไปนะ มิเกลอามิลอนนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยทีมได้ดีในเกมรุกเลยนะครับผมลงไป 40 สำรอง2นะครับยิงไปถึง 14 ประตูนะส่งไปถึง 11 ครั้งด้วยนะครับ man of the match ไป 5 นะส่งบอลสำเร็จ 71% นะ ครองบอล 1.8 นะครับผมยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 58% นะแต่เรตติ้งจบที่ 7.62 นะก็ มีส่วนร่วมในเกมรุกนะเชื่อมเกมได้ค่อนข้างดีนะมิเกลอามิลอนนะครับผมให้ยืนหน้าต่ำกับมิดฟิลด์ตัวรุกสลับกันไปมานะครับ ไลออนฟราเซอร์นะครับผม ลงไป 18 เกมนะสำรอง 5 นะยิงไป 5 ส่งไป 4 man of the match เป็น 1 นะครับ ก็ จบเรตติ้ง 7.0 พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ผมยังมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมสักเท่าไหร่นะ หรือเพียงเพราะผมให้ยืนตัวกลางนะเพราะว่าแผนผมไม่มีปีกนะ ก็อาจจะเล่นไม่ชินกับตำแหน่งที่ตัวเองถนัดก็อาจจะเป็นได้นะครับผมถ้าให้เล่นปีกก็อาจจะทำงานได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับไลน์ฟราเซอร์นะครับ จาคอบเมอร์ฟี่ไม่ค่อยได้ลงด้วยนะลงไป 5 สำรอง 1 นะครับ ลงมาส่งครั้งหนึ่งนะแล้วก็จบเรตติ้ง 6.83 นะครับผ่านเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะนี่ตัวที่แบกทีมเกมรุกเลยอแลงแซงแม็กซิแมงนะ จอมสับขาหลอกคนอื่นด้วยหลอกตัวเองด้วยนะลงไป 42 เกมนะครับ ยิงไป 14 ประตูนะส่งไป 10 ครั้งนะครับ man of the match ไป 3 ผ่านบอลสำเร็จ 73% นะครับ ครองบอล 1.5 นะยิงเข้ากรอบ 62% นะจบเรตติ้ง 7.45 นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ช่วยเกมรุกได้ดีทีเดียวเลยนะครับ แอนโทนีกอร์ดอนนะลงไป 28 เกมนะสำรอง 4 ยิงไป 6 ส่งไป 1 man of the match ไป 2 ผ่านบอลสำเร็จ 72% ยิงเข้ากรอบสูงถึง 76% เลยนะครับแต่เรตติ้งสวนทางมากเลยจบเพียงแค่ 6.97 เท่านั้นเองนะหลายๆเกมเล่นไม่ดีนะเนี่ยล่าสุด 2 เกมสุดท้ายนะได้ 4 กับ 5 ด้วยนะโอ้ไม่ค่อยดีนะผีเข้าผีออกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม อีมิลสมิธโลฟนะก็ ซื้อมาจากอาร์เซนอลนะตอนยืมมาเล่นดีนะนี่นะ ลงไป 19 สำรอง 4 ยิงไป 3 ส่งไป 3 นะครับผ่านบอลสำเร็จ 76% นะ จบเรตติ้ง 7.17 นะแต่พอซื้อมานะลงไปอีก 18 เกมนะยิงไป 2 ส่งไป 1 นะ จบเรตติ้ง 6.78 นะครับผมก็ ยังต้องให้เวลาเขาหน่อยนะตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างเก่งในอนาคตเลยผมเคยเล่นData เนี้ยประมาณ 20-30 ฤดูกาลในเซฟหนึ่งนะตัวนี้คือเก่งตัวหนึ่งเลยนะครับผม ต่อไปนะโจวิล็อกนะ ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ลง 5 สำรอง 1 แล้วก็ส่งเพียงแค่ 1 นะครับจบเรตติ้ง 6.86 นะครับ ปล่อยผ่านไปก่อนนะแต่ค่าพลังนี่พอไปวัดไปวัดได้นิดหน่อยนะอลิสไดแซกบอกไปแล้วนะครับผมสุดท้ายคาร์ลวิลสันนะครับผมก็ ไม่ค่อยตอบโจทย์เช่นกันนะ ลง 7 สำรอง 8 ยิงไป 1 ส่งไป 2 จบเรตติ้ง 6.60 นะครับ จริงๆมีอีกหลายตัวนะที่อยากจะทดลองนะครับ ก็ ทดลองไม่ได้นะ มันเยอะเกินไปนะ มีหลายตัวนะ อย่างเช่นคาวดาโลนะ ก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับ ผมอยู่ชุดสำรองนะครับ จาเวียลมาคินโยนะ ก็ ไม่ได้ทดลองนะครับผม ตัวหนึ่งพอดัมเมดนะ ตัวพวกนี้เหมาะกับทีมเกรด B นะ หรือเกรดระดับดิวิชั่น1นะครับผมมองอย่างนั้นนะไอซัคเฮเดนนะ ก็ถูกยืมไปนะ ในเกมถูกยืมไปใช้นะ จากยืมไปเล่นที่นอริสนะ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับผม เจฟเฮนดริกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยให้เรดดิ้งยืมไปนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีในเรดดิ้งเลยนะฮะนี่นะ13ยิง10ส่ง13ยิง13นะครับเรตติ้ง 7.4 ด้วยนะ ก็น่าเสียดายนะ ผมไม่ได้ดึงกลับมาช่วยทีมนะครับ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะ ฝากความหวังไว้ได้นะ ไม่มากก็น้อยนะ มีอีกไหมนะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเอเลียตแอนเดอร์สันนะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์นะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม อยู่ทีมสำรองนะครับ ก็ ผม นั่นแหละอย่างที่บอกนะ ผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนนักเตะนะ ใช้ตัวเดิมๆนะ เพื่อที่ได้ทดลองดูว่าตัวเดิมๆพวกนี้จะเป็นยังไง ก็เลยพลาดโอกาสใช้งานเจ้าหนูเอเลียตแอนเดอร์สันไปนะ ก็ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะว่าอาจจะเก่งนะ ถ้าใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ใช้ได้ยาวๆด้วยนะครับผมเอเลียตแอนเดอร์สันนะ อีกตัวหนึ่งคริสวูดเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเลยนะ ให้นอร์เซียฟอเรสยืมไปนะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ หมดแล้วนะการังคูนะครับ ก็ ตัวนี้ก็มีโครงการจะทดลองใช้แบบแยกเซฟเดี่ยวๆในอนาคตด้วยนะครับผมเป็นศูนย์หน้าชาวออสเตรเลีย เซาท์ซูดานนะครับซูดานใต้นะ ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็เซฟหน้านะ ฝากติดตามด้วยนะครับไมเคิลเอนดิวินี่นะ ค่าพลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ผมอยากจะลองทดลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมชอบนักเตะตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ จะมาลองดูซิว่าในฤดูกาลที่ 2 ของเซฟอีกเซฟหนึ่งเนี่ย จะ อะไรว่า จะประกาศสักดาให้ตัวเองได้ไหมนะสำหรับดาวรุ่งนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ก็อาจจะมีเนี่ยนะไมเคิลเอดวินี่ครับกับคลังกูนะครับผมสองตัวนี้นะครับที่จะทดลองในทีมนิวคาสเซิลนะ อาจจะเป็น ตอนไหนไม่แน่ใจนะ แต่มีโครงการจะทดลองแน่นอนนะครับผมสองตัวนี้นะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการทดลองใช้งาน Alexander Isak แล้วก็ผองเพื่อนในทีมนิวคาสเซิลใน Data April 2023 นะครับ มีตัวไหนน่าสนใจก็ list รายชื่อไว้ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าท่านจะคุมนิวคาสเซิลหรือไปคุมทีมอื่นก็แล้วแต่นะ ตัวที่น่าสนใจก็แจ้งแจกแจงไปแล้วนะครับผม ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับกับช่อง One Life Channel นะขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมสำหรับคลิปนี้กราบลาไปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ